เอาละครับสวัสดีครับผมพี่เจมส์บาสเกมเมอร์ครับวันนี้ผมมีเกมหนึ่งมานำเสนอนะครับผมชื่อเกมว่า Conqueror's blade Expedition Legacy of Fire จริงๆเกมนี้ครับมันมีหลายซีซั่นแล้วครับซีซั่นนี้มันน่าสนใจตรงที่ซีซั่นนี้มีธีมเป็นสงครามครูเสดเป็นธีมโรมันเลยนะครับแล้วถามว่าเกมนี้มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรมันน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกันเลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปท่องโลกสงครามครูเสดเราจะเป็นแม่ทัพเราจะไปตีเขาและ มันอลังการแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องสร้างตัวละครกันนะฮะปกติผมจะจะสร้างเป็นตัวผู้ชายการแต่งหน้าแต่งตาก็จะมีนะครับรูปทรงการแต่งหน้าทรงผมอันเอ่ออันอ่ะอันใส่ปิ๊งแต่งตาก็ได้มีรอยสักก็มีเอาวะเอาวะกูเอาเป็นบ้าไปเลยเฮ้ยโอเคนี่แหละง่ายๆจัดไป ตั้งซื่อเหรอหน้าดุดุเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรดี น้องหมูนะ เข้ามาอยู่ในสนามฝึกซ้อมครับผมเอาวะสนามฝึกซ้อมรบแล้วก็ฝึกซ้อมขี่ม้าเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอ้ยพวกนายแกมาทำอะไรตรงนี้นะฮะแกกำลังฝึกซ้อมเหรอเดี๋ยวฉันจะตบแกให้สารยับไอ้นี่คือน่าจะเป็นโหมดฝึกซ้อมเป็น tutorial นะครับอาวุธมีอะไรวะโอ้โหอาวุธมีเยอะมากครับตั้งแต่ดาบโล่ง้าวดาบโนดาจิอะไรอะปืนดาบศิลามีดและโล่ธนูยาวลองเอาสักอันหนึ่งอย่างเช่นปืนเนี่ยแหละครับปืนก็ไม่มีอะไรมากครับเล็งและยิง โอ้แต่ต้องใช้เวลาหน่อยวะโอ้ยมี skill ด้วยเออไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลองเป็นธนู โอ้โหธนูมีท่าไหมพี่เออเออเอ้ยเป็น combo ว่ะได้เรื่องอยู่แต่ไม่ใช่สายผมเปียน่าจะมาจบที่หอกนี่แหละครับสงครามครูเสดใช้หอกเว้ย <laughs> เฮ้ยดูคล่องตัว เฮ้ย เออกูเลือกอันนี้แหละอ้าวมาสิครับหนึ่งครูฝึกวิธีการใช้ skill ก็ง่ายๆครับกดตัว Q ตัว E ตัว R ฟันแม็กไปเรื่อยๆสารยับเตะไปหนึ่งทีเออเลือดสาดกระจายว่ะถึงเวลาที่เราต้องฝึกขี่ม้าแล้ววิธีการขี่ม้าก็ง่ายๆครับกด W กด Space Bar เพื่อกระโดด กด Shift เพื่อม้าวิ่งง่ายๆสบายๆไม่ต้องพูดถึงเวลาขี่ม้าเราสามารถตีศัตรูได้ไหมตีได้นี่ไงหนึ่งทีม้าใช้ skill ได้ด้วยหรือเปล่าวะ เออโอ้มีการไถครับโอ้ ไถทะลุมาตรงนี้เลยวะพอเราฝึกซ้อมเสร็จนะครับเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากจะได้อาวุธไหนเราถนัดอาวุธไหนเราต้องการจะใช้อาวุธไหนเป็นหลักเราก็เอาอาวุธนั้นแต่ผมเลือกหอกรบไปเลยคำนำที่สอง สงครามการจูบ อะไรวะ <laughs> เอาละครับอย่างว่าครับ ในเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นธีมของสงครามครูเสดนะครับ กำลังล่าอาณานิคมกันเลย ผมชอบตรงนี้แหละชอบเป็นความโรมันแล้วก็มีความแบบว่าโหดเหี้ยมอำมหิตแน่นอนมีการง้างอ้าว stop ซะงั้นยังไงวะ นี่ครับ ไอ้ที่ภาพเห็นอยู่คนเยอะๆอย่างนี้ตัวเกมก็คนเยอะอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมเวลาเล่นกับคนอื่นเนี่ยมันจะเหมือนอย่างนี้หรือเปล่าเออ เอาหวดเข้าไปเลยแม่งค้างนานปวดหลังเออกันได้ครับ นี่ดาบมันเท่จังวะ เอาเรื่องเอาละครับตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราต้องเลือกฝักเรื่องฝ่ายกันแล้วครับว่าเราควรจะอยู่ฝ่ายไหนเออผมเลือกเพย์ลิสดีกว่าสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมครับ ชื่อมันเท่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยดินแดนเพยลิสเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลมันเป็นดินแดนที่มีแต่ป่าไม้และก็มีอะไรต่างๆนานาเอออีกอย่างหนึ่งผมอยากจะพูดได้เลยว่าเกมนี้มี map ที่ขนาดใหญ่มาก มากถึงขนาดคือใหญ่มากๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่ามันใหญ่แค่ไหนทุกคนต้องอึ้งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออหลังจากที่เราฝึกซ้อมกันมาเรียบร้อยนะครับเราก็ได้เข้ามาในปราสาทของเราที่เราเลือกไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกมนี้มี quest นะครับผมและวิธีการทำ quest ง่ายๆครับกด Alternate นะครับมันจะมีรูปเมาส์ขึ้นมาเราก็ไปกดที่ quest ที่เราต้องการจะทำมันจะเดินไปเองเลย เนี่ยเดินไปเห็นไหมเดินเองเลยเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยยกมือแล้วเนี่ย กล้องอยู่ไหนวะ ยกมือแล้วเนี่ยเกมนี้นะครับมันจะมีโหมดการเล่นอันแรกนะครับก็คือเป็นโหมดฝึกซ้อมทั่วไปผมจะไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับอันที่สองก็คือจะเป็นโหมดเหมือนโหมดยึดธงนะครับอันที่สามก็คือเป็นโหมดตีเมือง อ่ะระหว่างที่ยืนรอก็จะมีคน พี วี พี นะครับดวลกันตีกันแม่งในเมืองนี่แหละแน่นอนนะฮะผมตอนนี้ผมต้องมาปกป้องเมืองนะครับผมเราสามารถเลือกจุดเกิดได้ว่าเราจะไปเกิดจุดไหนและเราก็ต้องเลือกทหารครับเพราะว่าทหารพวกนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญต่อเรามากเราต้องเลือกนะฮะพอเราเลือกทหารแล้วเรียบร้อยนะครับเลือกจุดเกิดเรียบร้อยแล้ว เริ่มเลยแน่นอนเวลาเราจะทำอะไรต้องเอาลูกน้องไปด้วยเข้าใจไหมจังหวะนี้เราต้องคอยคุ้มกันไม่ให้บ้านเมืองเราแตกเราจะไม่เป็นเอกราชของใครทั้งนั้นเข้าใจไหมอย่างว่านะครับเกมนี้เป็นเกมวางกลยุทธ์นะครับการที่เราวางลูกน้องไว้จุดไหนนั่นคือเป็นกลยุทธ์ที่เราจะปกปกป้องเมืองได้และแน่นอนแป๊บหนึ่งปืนใหญ่อาร์เซนอลยิงแม่งเลยไม่รอแล้วนี่ไงหนึ่งดอกเฮ้ย มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย เรียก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 พวกพวกโอ้โหโอ้โหเออเออแล้วยังไงมาเตะยอดหน้าเหรอคุณผู้หญิงนี่ไงตั้งรับเอาไว้ครับตรงนี้ อย่าให้ครับอุ้ยตายแล้วประตูเปิดพีทมานี่ บุกเลยบุกเลยช่วยหน่อยเว้ย เออจัดการ ลูกน้องเราเหมือนเออเหมือนแบบนักรบอาหรับเลยวะ ทำไมต้องโป้งหัวขนาดนั้นวะ โอเคตั้งรับเอาไว้ใหญ่เขาเข้ามาได้มานะครับเอาคนเดียวอย่างนี้ก็ตายดิครับจังหวะนี้ไม่น่ารอดเออหวดแล้วหวดอีกอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เราควรจะทำคือการยึดเสบียงของเขานะครับ ตรงนี้ครับถ้าเรายึดเสบียงของเขาได้ลูกน้องเราก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับและเขาก็ไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนกองกำลังของเขาได้ในจุดที่เรายึดเสบียงเป็นไงสุดยอดตั้งกองกำลังไว้นุ่มๆเออเห็นได้ไหมเพิ่มเลือดก็ดีมากแต่แกมาคนเดียวอย่างนี้มันเป็นอะไรที่โง่เง่าเต่าตุนมากฉันบอกแล้วไงแกควรจะเอาลูกน้องแกมาด้วยนี่ไงคุณผู้หญิงแกคิดว่าแกเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะนี่ไงป่านนี้แกละมาฮิวก่อนมาฮิวก่อนมาฮิวข้างในนี้มาฮิวข้างในนี้ เอาวะเอาวะโคตรเท่พี่ทำไมเหมือนผมกำลังสู้กับชาวนาเลยวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแน่ฮีโร่แกเนียนงั้นเหรอนะถ้าแกไม่ใช่แป้งเด็กแท้แกอย่ามาเนียนตรงนี้ นี่ไงถีบทีนึงถีบถีบละทิมถีบละทิมจัดการเลย เออเป็นยังไงเป็นยังไง อ้าวชนะแล้วเหรออะไรวะเนี่ยอย่างที่ว่าไว้นะครับเกมนี้ครับก็ไม่ใช่ว่าจะไปตีเขาอย่างเดียวเท่านั้นเราสามารถอัปเกรดลูกน้องของเราได้ด้วยนะครับลูกน้องของเราก็จะมีหลายประเภทครับก็จะมีพวกเอ่อลูกน้องเป็นทหารม้าลูกน้องทหารราบระยะไกลก็คือพลธนูนั่นแหละครับแล้วก็ลูกน้องทหารราบระยะประชิดเราสามารถอัปเกรดลูกน้องเราได้นะครับถ้าเราอัปเกรดไปครับลูกน้องเราจะมีเลือดเพิ่มนะครับ
搞啥子？
สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับกว่าจะอัปเกรดไปถึงนี่น่าจะเล่นอีกนานเลยเรามาดูเรื่อง skill กันดีกว่าเพราะว่าผมใช้หอกรบจริงๆแล้วนะในตัวเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเล่นมีดโล่หรือเงาหรือธนูหรืออะไรก็ตามนะที่อยู่ในนี้เปลี่ยนไปเล่นได้แต่ถ้าเราต้องการจะเป็น main จริงๆเราต้องเล่นอาวุธนั้นไปเยอะๆเพราะว่ามันจะมีสกอร์ของอาวุธอยู่นะฮะถ้าเราเล่นอาวุธประเภทนั้นไปเยอะๆสกอร์สีขาวนี้เป็นทักษะนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเออแล้วก็เอาคะแนนสกอร์ตรงนี้นะครับ up skill นั่นเองง่ายๆสบายโอเคงั้นกูอัพเลยแล้วกันนะก็อย่างว่าครับในซีซั่นนี้ครับเขาเรียกว่า Legacy of Fire ครับในซีซั่นนี้พิเศษตรงที่เอ่อลูกน้องของเราครับเขาจะแตกต่างกับซีซั่นก่อนนะครับลูกน้องของเราก็จะเป็นอยู่ในยุคของสงครามครูเสดนะครับก็จะมี
Το πετρέλαιο και η φωτιά
อันนี้เลยครับเนี่ยอะไรวะเนี่ย
είναι η καλύτερη θεραπεία για έναν επίμονο εχθρό.
มือถังน้ำมันบาร์ เซโลนา เอาเรื่องว่ะผมอยากได้อันนี้มากจริงๆนะเพราะว่ามันขว้างไปมันเป็นระเบิดมันเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้มีอะไรครับเนี่ย
Nothing will stop our advance!
เอาว่ะ กองทัพผู้ซื่อสัตย์ดูดิมันยังไงเนี่ยเฮ้ยเท่อะ
With swords and shields ready to face anything!
อันนี้อะไรเนี่ยอัศวินแห่งการเดินทางมอลต้าอ๋อเป็นดาบเออเอออันนี้อันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีโอ้โหมาซีซั่นนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ
Θέλεις να δεις τις φλόγες μου;
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้อันนี้คือเป็นปืนไฟเลยเหรอไม่เอาแล้วครับธนูอันนี้คือย่างสดอย่างเดียวโอ้โหแล้ว ใครจะไปชนะมึงวะเนี่ยอันนี้คือลูกน้องของเราครับในซีซั่นนี้ที่เราสามารถทำได้แต่ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องทำ
Μην με κοιτάς έτσι.
quest ตรงนี้ให้
Το βλέμμα σου αυτό θα μου βάλει φωτιά.
เสร็จนะครับ ผมว่าผมต้องใช้เวลาในการทำเยอะพอสมควรละกว่าจะได้ลูกน้องคนนี้มานะครับยังไงถ้าเราอยากได้เราต้องทำให้ได้ครับผมไปอีกอย่างนึงทุกคนผมอยากจะบอกอะไรให้ว่าที่ผมพูดในข้างต้นว่า map มันใหญ่มากเดี๋ยวดู map เกมนี้ครับอันนี้คือ map ของเกมนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ยมันใหญ่มากดูดิแล้วซึ่งผมอยู่ในเมืองเนี้ยถ้าเดินในเมืองก็เหนื่อยแล้วอะไอ้นี่คือแบบผมจะมีอาณาเขตของผมนะครับอาณาเขตของเมืองนะครับถ้าเราออกนอกอาณาเขตเราก็อาจจะโดนตืบโดนตีได้เดี๋ยวผมจะลองออกไปดูนะครับว่าเมืองหรือ map นี้มันใหญ่แค่ไหนแต่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันโคตรใหญ่วิธีการออกจากเมืองก็ไม่ยากครับมาที่จุดออกจากเมืองตรงนี้เลยนะครับและก็มาที่ตรงนี้ครับนะคนดูแลม้ากดตัว F นะครับผมแล้วก็กดออกนอกเมืองระหว่างออกนอกเมืองเรานะครับต้องพกทหารไปด้วยเพราะว่า เราอาจจะโดน
Yes, Commander.
ambush หรือ
搞啥子？
อาจจะโดนพวกทหารแบบ
Destroy them!
ลอบกัดได้อะไรประมาณนี้แต่อย่าเอาทหารไปเยอะเพราะว่ามันจะมีเสบียงด้วยนะครับมันจะมีมันจะมีเสบียงตรงนี้นะครับว่าเรามีเสบียงเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน เสบียงถ้าเราเอาลูกน้องไปสามกองเราจะเดินทางได้ประมาณเก้านาทีกว่าหรือสิบนาทีเนี่ยแหละครับประมาณนี้ อ่าและนี่ครับเวลาเราออกมาจากเมืองนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผมเห็นปะมันจะมี ambush อยู่เราสามารถไปตีโจรบ้านนอกได้นะครับเหมือนฆ่ากบฏนั่นแหละอะไรประมาณนั้นลองสังเกตดูนะครับถ้าเราอยู่ในอาณาเขตของเราเสบียงจะไม่ลดนะครับแกไม่ควรที่จะมาอยู่ในอาณาเขตของพื้นที่บ้านฉันไอ้สลัดผักมานี่เลย หวดทันทีหนึ่งโจรบ้านนอก นี่ขอหวดหน่อยหกสิบสู้เลยครับพอเราเริ่มการต่อสู้มันก็จะมาเริ่มให้ตรงนี้เลยครับเราจะจัดการโจรบ้านนอกซะหวดหวดหนึ่งหวดหนึ่งหวดหนึ่งหวดสองเออคือกระโดดหวดเลยละกัน นี่เออมาเปลี่ยนมาใช้งาเว้ย เจ๋งว่ะเออตายหรือยังไอ้สารยำแน่จริงแกก็อ่าเห็นไหมเรียบร้อยแค่นี้ครับ เอาว่ะเฮ้ยมีคนท้าดวลว่ะ เอาว่ะทุกคนอยู่ไหนวะมาดิแกจะมาท้าดวลกับฉันงั้นละไอ้สารยำนี่ไงดวลเหรอดวลเหรอดวลเหรอเอาเด มาเดก็มาเดก็มาเดก็มาเด แล้วไงต่อครับแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อครับอุ้ยโดนพิษ อุ้ยโดนพิษอุ้ยเจ็บมากหนีก่อน <laughs> อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายโอ้โหมันขี้โกงอ่ะมีดคู่อ่ะ โอเคครับมาแล้วครับสิบห้าต่อสิบห้าเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าความนัวที่แท้จริงมันเป็นยังไงครับน่าจะได้อยู่ ค่อยๆไปค่อยๆไปทหารทุก คนตามมา
The right siege tower is preparing to advance.
วิธีการเล่นก็คือเราต้องครองทหารเราไว้นะครับอย่าให้ทหารเรา เพิ่งตาย
The left siege tower is preparing to advance.
ถ้าทหารเราเลือดลดเรามายืนอยู่ตรง supply นี่ครับ ทหารจะเลือดเพิ่มนะครับ และเราก็จะไม่เสียทหารไปแม้แต่คนเดียวโอ้โหล่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหเขาเปิดประตูฮะ อย่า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 เพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเสียทหารให้กับเขา เอาเลยเอาปืนใหญ่ใส่เลยดีกว่าทุกคน เออจัดปืนใหญ่ไว้ตรงนี้เลยเราเปิดฮะเราต้องเคลียร์ทางครับเอาปืนใหญ่ลงหน้าประตูเนี่ยแหละท่านผู้ชม เออมามึงมามึงมากูมีปืนอีโบก กูมีกูมีปืนอีบุ๊กกูมีปืนอีบุ๊ก จัดเลยแล้วกัน มาเออแตกหนึ่งไหมกลับบุกไปเลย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 เออ
Tower is advancing.
เอาวะเอาวะปืนใหญ่ถ้าปืนใหญ่วะเออเอาดิเอาดิกูก็มีปืนใหญ่เหมือนกันกูมีปืนใหญ่เหมือนกันสวยครับสวยครับ ไปเลยฮะ
Siege tower reached the wall.
ลุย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 ตอนนี้ลุยก่อน เอาทหารลากแม่งก่อนเลยนี่ไงลากน้ำตกอะไรก็ได้ จะปั๊บจะปั๊บ จะปั๊บ จะปั๊บจะปั๊บตายไหมเออเรียบร้อย บวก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 เลยบวกเลยเอาให้แตกเออแตกแล้วท่านผู้ชมแตกแล้วครับ เอาแหละทีนี้ รอรอนี่นี่นี่เราเราเราไปบุกตรงนั้นได้ไปไปไป let's go ตามมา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  เอ๋เอ๋โหนัวมาก มองไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร เออเออเออดูจังหวะไว้ผมต้องดูจังดูจังหวะไว้ถอยครับถอยถอยก่อนเก็บเก็บเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ครับต้องใช้ธนูมาช่วย เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันเออมึงโดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนแล้วมาทำไมมาทำไม โอเคโอเคโอเค ยิงได้ไหม ยิงไปเลยยิงไปเลยเออยิงไปเลย เออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย ยิงไปเลยยิงไปเลยไหนวะ ฮีโร่อยู่ไหน ไปไหนครับไปไหนครับเออเอาปืนใหญ่ระวังเหลือเหลือเวลาสองนาทีเฮ้ยเรายิงได้เราตีแตกได้ถ้าเราปืนใหญ่หวดไป แล้วธนูเอ้ย ธนูจริงวะนะ เอาเออเอาแล้วมึงเอ้ยเอาแล้วมึงเอ้ยยังไงดี มึงไปออกันตรงไหนออกันตรงไหน เอาวะต้องชนะแล้วว่ารอบนี้ปืนใหญ่ยิงอุ้ย damage แรงมากเหลือหนึ่งนาทีน่าจะได้อยู่โคตร โอ พี โอ้อ้าว ยืนอย่างนั้นทำไมได้ เอาไอ้เหี้ยเลยต้องตีให้แตก ต้องตีตีให้แตกตีให้แตกลูกกระสุนธนูเราเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้กองนี้มึงยังไงเนี่ย มึงยังไงมึงยังไงฮะกองเนี้ยลูกกระสุนหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ว้ายลูกกระสุนหมดโอ้โหแพ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยสนุกเว้ยสนุกเว้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยสารยำเอ้ยก่อนจบนะฮะผมมีรหัส redeem นะฮะไปรับของฟรีได้เลยนะครับวิธีการรับของนะฮะวิธีการ redeem ของเอาโค้ดนั้นไปใส่ตรงช่องโค้ดรางวัลนี้ครับและเราก็จะได้ชุดเท่ๆมาใส่เป็นจำนวนเจ็ดวันเป็นชุดพาลาดินนะฮะสีน้ำเงินนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามอย่างนี้ติดตามกันต่อไปกับ Basgamer สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ Love you so much บ๊ายบาย